สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GOGO Yummy รายการของเราจะทำให้การทำอาหารของคุณเปลี่ยนไปครับ
โกโก้ยำ
วัตถุดิบง่ายๆ ในร้านสะดวกซื้ออาจเปลี่ยนเป็นเมนูเด็ดๆ ได้แบบไม่ยาก
โดยที่คุณเองเนี่ยก็สามารถทำได้แค่ออกไปร้านสะดวกซื้อเท่านั้นเอง
โอ้โห
โอ้ย
รายการของเราจะพาเซเลบริตี้ทั่วไทยนะครับมาประชันฝีมือการทำอาหารกันถึง GoGo Kitchen ของเรา คุณจะได้รู้กันว่าใครจะได้เป็น The Winner ประจำสัปดาห์ และเมนูไหนจะได้กลายเป็นเมนูติดดาว
เอาละฮะและแน่นอนนะครับว่าผู้ที่ตัดสินนะครับเราก็จะมีเชฟประจำรายการของเราซึ่งเชฟของเราเนี่ยนะครับมี cookbook ของเขาเองด้วย โอ้
อยากเจอเขาแล้วครับคุณฟรอยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเขาเลยครับเชฟพลอยณัฐนิชา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟเชิญนั่งเลยนะครับ
วันนี้เชฟพลอยยังต้องมาเป็นทั้งนักชิม
อืม
แล้วก็กรรมการ
รายการของเราเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยจะเกี่ยวกับเอาอาหารที่ทำง่ายๆไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมาทำมีเทคนิคอะไรแนะนำไหมฮะในการที่จะเลือกวัตถุดิบต่างๆในร้านสะดวกซื้อ
ถ้าเทคนิคนะคะก็คือพยายามใช้วัตถุดิบที่หลากหลายแล้วก็
อืม
อืม
พยายามมองเข้าไปว่าสิ่งที่เราเลือกมาแล้วก็ฉีกออกมาเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เราเอามาเล่นกับมันได้
อืม ครับ
อ๋อ น่าสนใจ
อ๋อ
และตอนนี้เซเลบริตี้เขาพร้อมแล้วด้วย
อ่า
อยากเจอยังครับ
อยากแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณรู้ไหมว่าของผมเนี่ยที่ผมพามาเนี่ยเขาเป็นใคร คนนี้นะครับเขาเป็น content creator เกี่ยวกับทางด้านอาหารโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึง
เฮ้ย ฟังผมจะบอกว่าคนนี้เนี่ยร่วมสถาบันเดียวกันกับเซเลบของคุณนั่นแหละ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
แต่แค่ผมไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปศึกษาด้านอาหารให้มันวุ่นวาย
อย่างนั้นเอง
ทักษะการทำอาหารของเซเลบผมมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องเรียน
เอาล่ะอยากเจอแล้วไปพบกับทั้งสองคนเลย
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว อ้าวเอาละ
อะไรเล่าเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
รายการอยู่นี่
เชฟพลอย
นั่งกันนิ่งๆก่อน
ช่วยช่วย
แข่งทำอาหาร
โอ้ย
อ้าวเขาไม่ได้ให้มาแข่งวิ่งเหรอ
ไม่ได้แข่งวิ่ง
โอ้โหตายแล้ว
โกโกยัมมี่คือเกี่ยวกับอาหารทำอาหาร
อาหาร
เอ
เอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมา
อ เจ๊แพรและน้องแอ
เย้
ร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่บอกว่าร่วมสถาบันก็คือนี่คืออดีตเกิร์ลกรุ๊ปยุคแรกของประเทศไทยเลย
บี เอ็น เค ก็ บี เอ็น เค เหอะ
เอ
ใช่ใช่
อ
เออ
นี่น้องๆ
ใช่
บี เอ็น เค เจอต้องเคารพเลยนะ
อ๋อใช่สิใช่สิเราแก่แล้วนี่
แก่นี่แหละ
วันนี้ต้องมาแข่งทำอาหารกัน
ค่ะ
แอร์ครับทำอาหารบ่อยไหม
แอร์นี่นะเคยเปิดร้านอาหารมาแล้ว
โห
เฮ้ย
อ่ะ
ประสบการณ์นี้ไม่เป็นสองรองใคร
ถูกต้องค่ะ
เอาเอาดิเอาดิ
เมเมนูที่คุณทำแล้วแบบว่าเพื่อนๆชื่นชมอ่ะเมนูเด็ดของคุณเลยคืออะไรไม้ตาย
มีอยู่เมนูหนึ่งที่ทุกคนแบบโอ้โหกลับกราน
เออ
กราบกราน
กลับกราน
ทำให้กินอีกเถอะทำให้กินอีกเถอะเออ
ถูกต้อง นั่นก็คือ ไข่เจียวโหระพาเฮ้ยไม่เคยได้ยินดิงง
มัน มัน
งง
โอ้โหไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยไข่เจียวโหระพา
ทุย
อ้าว
โอ้ยใครๆก็ทำได้เฮ้ยเดี๋ยวเชฟพลอย
ทำอะไร
ครับ
ไข่เจียวโหระพามันแยกตรงไหนอะ
จะตอบว่าไงดี
ตอบตรงๆอะเชฟ
<laughs> ก็มีความ
create
อ่า create
เอา อ้าวแล้วคุณจังหวะที่ไปเจอใบเนี่ยโอ้ยใครคุมสติไม่อยู่แตกตื่นนะ
ทำไมอะ
โหระพาโหระพา
โห
ตกใจจัด
ตกใจจัด
ตกใจ
เขาใหญ่เบอร์นี้แล้วเราต้องไม่น้อยหน้าเขาแล้ว
เอาแล้วฟัง
โอ้
นะถามไปฝั่งคุณอ่ะ
เราสบายๆเลยฝั่งผมกันบ้างดีกว่าดีกรีเขาเนี่ยนะครับผมผมอยากจะบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าแม่ในการทำเพจเกี่ยวกับอาหารต่างๆคุณจบสถาบันที่คุณเรียนมาคือ
อืม Le Cordon Bleu ค่ะ
เลอเดอกองเบอร์เลอเดอกองเบอร์รู้จักไหมฮะ
อะไรนะอะไรนะเอาใหม่ดิ
อะไรอะไรนะ ออกเสียงยังไงวะ
ตอนนี้กอดองไม่เบอร์มึงอะเบอร์เออ
อ๋อเหรอ ก็ต้องเบลอ
สะดุ้งทั้งโรงเรียนเลย
เหรอไป
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนทำอาหาร Western แล้วเหมือนเป็นอาหารแบบ comfort food เลยก็คือจะเป็นสปาเกตตี้
โอ้นี่สั่งเชฟพลอยดีกรีเขาระดับนี้ดูทรงแล้วคิดว่าฝั่งนี้น่าจะรอดมากกว่าไหม
โอ้โห
สบายใจหายห่วงเลยพลอย
อ่า คุณไม่ต้องห่วงเพราะคุณสองคนเนี่ยไม่ได้มาทำคนเดียว
นี่เข้าเรื่อง
คุณสองคนนะครับจะมีเชฟปริศนามาเป็นตัวช่วย
ครับ
คุณต้องเลือกให้ดีนะครับแต่ไม่เป็นไรก่อนคุณจะเลือกเรามีให้เช็คสต็อกกันก่อนด้วยไปดูโฉมหน้าของเชฟปริศนาทั้งห้าท่านกันก่อนเลยไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับคุณแทนเป็นนักเทนนิส
อ๋อ
อุ้ยแทนไม่น่าเป็นนักเทนนิสเลย
น่าเป็นไร
เป็นแฟนพี่ดีกว่าโอ้โหเนี่ย
โอ้
หมายเลขสองนะครับจูโน่นายแบบโฆษณา ท่านที่สามดีเจแฟรี่ เป็นดีเจสี่นะครับน้องอาร์ตหนุ่มฮิปสเตอร์ ท่านที่ห้าน้องติ่นเป็นชาวสว
เย้
น
ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วมีใครที่โดนใจแอร์บ้างไหม
อืมนักเทนนิสดูไม้เทนนิสแบบสุดยอดนะ
เหรอคุณเห็นคุณเห็นถึง
วิธีการกำไม้
โอ้ดูอ่ะคุณดูคุณดูเขากำไม้
ลำไม้เขาเลยเหรอ อ๋อ
เออ
นี่คุณคิดดูกำไม้ขนาดนี้กำตะหลิวขนาดไหนอ่ะ แต่คุณเนี่ยคัดเลือกแต่เรื่องของหน้าตามันไม่ได้
แข็งแรง
อ่ะแล้วถ้าเป็นคุณคุณเลือกใคร
เออ
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์เดียวกันเลยเฮ้ย
แต่ว่าเราว่าจริงๆแล้วเบอร์ห้าน่าสนใจสุด
ตุ๊ดทำไม หรอ
เฮ้ย
แต่เราไม่ได้ดูเรื่องหน้าตาเราออกตัวเลยว่าเราไม่ดูเรื่องหน้าตา
แล้วดูเรื่องอะไร
แต่เราดูเรื่องของนิ้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตรงนี้ไงตรงนี้ยังไงฮะวิธีการดูนิ้ว
ทำไมอ่ะ
คุณเอานิ้วออกมาค่ะ
เออ
โชว์นิ้วหน่อยฮะ
เบอร์ห้านะครับ
ตินครับ
คุณสังเกตเห็นนิ้วของเขาไหมคะ
ทำไมครับ โอ้ดำปื๋อเลยครับ
เนี่ยแหละเขาเนี่ยจะใช้มือในการทำอาหาร
ใช่ทุกคนใช้มือในการทำอาหารแพรเอ้ย อ่ะทั้งแอร์และแพรครับ
ค่ะ
ให้ดูแบบนี้นี่อาจจะยากไป
จ้ะ
เดี๋ยวจะให้โอกาสในการเช็คสต็อกได้คนละหนึ่งหมายเลข
อ่า
เขาจะออกมาเพื่อโชว์ skill การทำอาหารบางอย่างและสุดท้ายจะเลือกหรือไม่เลือกว่ากันอีกทีโอเค
ครับ อ่า
โอเค
อ่ะให้แอร์เลือกก่อนดีกว่าอยากเช็คสต็อกเบอร์ไหน
อันมีเรื่องคนที่หน้าตาแล้วกันอันนี้จริงจัง
อ่ะจริงจังนะ
จริงจังเพื่อชัยชนะเอ้
โอ้โห
ยเบอร์หนึ่งค่ะ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
choice เดิมเลย
แม่
แอร์เลือกหมายเลขหนึ่ง มามามาพี่แทนมา อ่ะพี่แทนครับเชิญโชว์
อ่าครับ
skill ได้เลยครับ อุ้ยอ๋อนี่นี่โชว์การกลับไข่
เฮ้ย
เฮ้ย
การล่อนให้มันกลับ
อ่า
ร่อนไข่เก่งมาก
เก่งมากๆเก่งเชฟพลอยฮะเป็นไงฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทักษะการกลับไข่บนกระทะเนี่ย
เพราะว่าเขาจับกระทะไม่ใช่คนถนัดทำอาหารอะ
เอาแล้วแอร์
หรือว่าเขาจะ acting ค่ะเชฟ
อ่ะอันนี้เราก็ไม่รู้
เออ ก็เป็นไปได้นะครับ
เขาอาจจะหลอกเราก็ได้อย่าพึ่งเชื่ออย่าพึ่งหลงกล
อ่ะเอาละฮะขอบคุณหมายเลขหนึ่งคร
ขอบคุณครั
บ ขอบัคุณครับ
บประจำที่ได้เลยครับ
มาทางฝั่งเจ๊แพรบ้างดีกว่าเจ๊แพรจะเลือกเช็คสต็อกหมายเลขอะไรดีเพราะนี่
หนึ่ง สี่กับห้าตอนเนี้ยมันมีคนหนึ่งที่แบบออร่ามันออก
ออร่าออก
ว่าคนเนี้ยต้องอยู่หน้าเตาแน่
อื
โอ้ย
ม
ๆเราขอเช็คสต็อกเบอร์สี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเจ๊แพรขอเลือกเช็คสต็อกหมายเลขสี่ครับ
มาเลยครับฮิปสเตอร์ของเราครับ
หนุ่มฮิปสเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมายเลขสี่นะครับดูลีลาในการเช็คสต็อกเขาเลยครับ
อันนี้มีจริงใช่ไหมฮะ
เอาละฮะ
มีจริงนะครับ
เออคุณคะ
กูว่าไม่รอดแล้วแหละคนนี้
เออเขาแต่เขาจะมือซ้ายอีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะนั่นบักแตงโม เอ๊ะนั่นบักส้มโอคือ
อันนี้คือคือคุณจะผ่าแนวไหนคุณช่วยบอก
ไม่ผม ผมดูใน YouTube มามันมีวิธีการปอกแบบใหม่ไงที่มันแบบว่า
เอาเหรอเอาเหรอเอาไหนโชว์สิ ผมเพิ่งเคยเห็นแตงโมผ่าแบบเนี้ยวันแรกเลย
เชฟพลอยคือทักษะในการใช้มีดหั่นผลไม้เนี่ยมันยังไงฮะ
สำหรับคนทำครัวเนาะมันควรจะหั่นยังไงก็ได้ให้มีเนื้อเหลือเยอะที่สุด
เออซึ่งเนื้อหายไปแล้วหัวท้าย
อ๋อ ครับครับหัวท้ายหายไปแล้วครับ
เออ
นี่นี่นี่คุณคุณดูเขาตัดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านเดียวกันปะวะเนี่ยโห
ชิม
เราต้องชิมแตงโมที่มันปอกด้วยเหรอเนี่ย
เจ๊แพร
อย่างน้อยถ้าให้ฝากูเนี่ยขอช้อนกูสักคันหนึ่งก็ยังดี
พี่มากินอีกฝั่งนึง
ฮะ
อีกฝั่งนึง
อ๋อต้องพลิกงี้เหรอ
ฝั่งเขียว
อ๋อ
อ่า
เออ
เออ
เป็นไงฉ่ำไหมฉ่ำฉ่ำไหม
Very good มาก
เออโอ้ยเอาละฮะขอบคุณเบอร์สี่
อ่ะเชฟเชฟเชฟหน่อย
เอาละฮะตอนนี้นะครับทั้งสองท่านเนี่ยก็ได้เลือกเช็คสต็อกกันไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เชฟพลอยคิดว่ายังไงสองท่านที่เขาเลือกหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่ที่เป็นเชฟปริศนา
ถ้าเป็นพลอยพลอยจะไม่เลือกหนึ่งและสี่
อ้าว
เอา
ก็สามารถฉีกได้
เฮ้ย
แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่เซเลบของเราทั้งสองท่านนะครับแอร์ครับเลือกหมายเลขอะไรครับ
ขอเลือกเบอร์
เบอร์
เบอร์สองค่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไฟปอแล้วเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
เขาบอกให้ดูตอนผับเลิกอย่าดูตอนที่ไฟมันลมๆแลมๆ
ถามก่อนเหตุผลที่คุณเลือกเบอร์สองทำไมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้สลัวฮะ
โอ้โห
เออ
ไม่ก็ยังไงก็เลือกแล้วเอาล่ะฝั่งผมเลือกได้แล้วหมายเลขสองไปดู วี ที อาร์ เลยครับแอร์ครับนายจูโน่
โอ้โหชื่อก็น่าเชื่อถือแล้วอะ
นายแบบโฆษณาสุดฮอต ที่มาพร้อมกับ character สุดแสบทรวงตามแบบฉบับหนุ่มยียวนกวนอารมณ์เป็นไง
โอ้โห
ดู แค่ลงมาจากรถตู้ก็น่าจะมีเรื่องแล้ว
นี่ดูดูตาตุ่มตาตุ่มหรือมะนาวดอง
โอ้โห
บวมเชียว
โอ้นี่เขามีผักพวกด้วยนะ
เดินสโลนะฮะ
โอ้ย slow ตัวเองด้วยแอร์เอ
เอ้
ย
อ
แอร์ลูกมือเราเนี่ย
ไปกินตัวสล็อตมา
โอ้ยตัวหลังหนักกว่าอีกนะ
เฮ้ยเขามีแฟนคลับว่ะ
บ้า
เฮ้ยแฟนคลับแฟนคลับ โอ้โห เฮ้ยลุมลุมไว้
เฮ้ยนี่ดังเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ดังเหรอคนนี้
เขาถ่ายโฆษณาหลายเรื่องอยู่นะ
เอาเหรอ
ผมเคยเห็นเขาอยู่นะ
อันแน่แน่
อ๋อ
เคยเห็นหน้าอยู่
อือหือ
นี่ดูนายแบบโฆษณาจักรยาน
นี่เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โห
ถึงหน้าผมจะไม่เหมือนนายแบบ แต่ถ้าพี่ได้เจอของแปลกรับรองว่าพี่ได้ลืมนายแบบแน่นอนครับผม
เอ
โอ้โห
๊
เอาแล้วชีวิตแอร์เจอนายแบบมาทั้งชีวิตมาเจอของแปลกอะทีเนี้ย
โอ้
เอาล่ะฝั่งน้องแอร์เลือกไปแล้วคราวนี้เจ๊แพรจะเลือกหมายเลขอะไรมาเป็นลูกทีมครับ
ค่ะ และหมายเลขที่แพรเลือกคือ เราเลือกหมายเลขห้าค่ะ
เฮ้ยฉีกกันไปหมดเลยนะฮะ ไม่เลือกหมายเลขที่เช็คสต็อกกันเลยครับ
เฮ้ย ใช่ค่ะ
เอางี้นะครับเลือกไปแล้วนะครับหมายเลขห้างั้นไปทำความรู้จักเขากันเลยครับหมายเลขห้านะครับน้องตินนะครับหนุ่มหน้าใสเจ้าของสวนผลไม้ผู้ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดผลไม้จากสวนของเขาเนี่ยนะครับทั้งหวานทั้งหอมน่าทานไม่แพ้กับเจ้าของสวนเลย
เอ
นี่ใช้จอบ
คุณดูคุณดู
เขาทำสวนเขาต้องมีลีลาในการ
ลีลาของ เดี๋ยวนี้เนี่ยเชฟส่วนใหญ่จะใช้วัตถุดิบที่เก็บเอง
อ่า
ดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกชาวสวนมาหรือคนสวนมานั่นหมายความว่าเขาจะต้องเชี่ยวชาญด้านวัตถุดิบส่วนเราเชี่ยวชาญด้านการทำอาหาร
เฮ้ยนี่เขาเป็นนะ ครับ
โป๊ะปะเหมาะสมเลย
เหมาะสมเลยหาวัตถุดิบมาเราเป็นทำอาหารเป็นอยู่แล้วเป็นเชฟมาก่อนด้วย
อย่า
เออ
รักน้ำรักป่าทำไมไม่คิดจะรักข้าบ้างละเอง
เออ เพราะฉะนั้นนะครับเชิญหมายเลขสองและหมายเลขห้ามานั่งประจำหัวหน้าทีมได้เลย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยเซเลบทั้งสองท่านเนี่ยได้ผู้ช่วยแล้วได้เชฟปริศนาไปแล้วแต่ว่าเขาจะช่วยคุณหรือจะฉุดคุณทั้งคู่เราไม่รู้ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับกับรายการ
ครับ โกโก้ยาเม
ยัมมี่